สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ้งอิงนะฮะ พี่น้อง วันนี้สิมาแจ้งข่าวมินิคอนเสิร์ตนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนำทีมโดย หนุ่มโจยมนินทร์ พร้อมกับน้องอุ๋งอิงนะฮะ พ่อแม่แม่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะฮะให้กำลังใจ ก็มีอยู่จักกี่งาน7งานบ่พี่น้อง 19 กรกฎาคม วัดมาบเตยตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะฮะพ้อกันกับสาวน้อยเด้อ มินิคอนเสิร์ตนะฮะ ก็มีน้องหญิงพ่อโจนะฮะกับ พระเอกนางเอกนะฮะหลายหลากมากคนอยู่เด้อพี่น้อง10กว่าคนพุ่นละนะฮะไป วันที่ 20 กรกฎาคมตรงข้ามโรบินสันบ้านฉาง ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง โอ้สองมือเลยตัวนี้ วันที่ 21 กรกฎาคมปากทางบ้านเก่าตำบลบ้านเก่า อำเภอพันทองจังหวัดชลบุรี นะฮะ แล้วก็วันที่ 25 กรกฎาคมที่ว่าการอำเภอบ้านไร่ตำบลบ้านไร่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี โอ้ ไปฮอดอุทัยเด้อนี่พี่น้องทางอุทัยเด้อ วันที่ 26 กรกฎาคม ตลาดฮักเลตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองชลบุรี กลับมาชลบุรีอีกแล้วพี่น้อง นะฮะบ้านเก่าว่าซั่น ตลาดฮักเล วันที่ 27 ตลาด 789 แหลมฉบังนะฮะ ตำบลทุ่ง สุขรา อำเภอ ศรีราชาจังหวัดชลบุรีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตาก็บ่ดีเด้ออดเอา วันที่ 28 นะฮะ 28 กรกฎาคมข้างห้างตะวันนาถนนลาดพร้าว เขตบางกะปิกทมพี่น้องเอ้ยเข้ามาในกรุงเทพนะฮะวันที่ 28 แล้วก็เล่นเสร็จแล้วก็เดินทางกลับอีสานเลยครับมีอยู่จากงานนี่1 2 3 4 5 6 7งานพี่น้อง มีอยู่7งานนะฮะ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวกับพี่กับน้องแฟนคลับแฟน FC หลาน้อยแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้ ทดสอบอันไลฟ์สดได้ซื่อดอกพี่น้อง มันบ่มีไฟ หน้าผมแดงว่ามันไก่ตี <laughs> ลองเบิ่งพี่น้อง เอามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ